One News ตรงไปตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไร
ไม่ต้องสัก
อ่ะ มาที่ข่าวสารครับต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวที่มีคนติดตามและสนใจกันเยอะ
ครับ
จากนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับขึ้นรถไฟที่กรุงเทพนะครับที่ธนบุรี
ฮะ
นะครับบางกอกน้อยเพื่อจะไปอุทยานราชภัฏแต่สุดท้ายไปไม่ถึงครับ
ครับไอ้ที่บอกว่าตัดโบกี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกเล่มก็นี่แหละครับไปดูกันหน่อยเมื่อวานนี้นายศิรวิทย์เสรีวิวัฒน์นะครับหรือว่าจ่านิวแกนนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาก็นัดรวมตัวกันที่สถานีรถไฟธนบุรีนี่แหละที่จะเดินทางไปทำกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏส่องแสงหากลโกง
ครับ
ก็จะไปกันที่ประจวบแต่ระหว่างการเดินทางไปถึงสถานีบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็มีเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจเนี่ยขึ้นมาบนขบวนรถไฟเพื่อขอเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับโดยนายศิรวิทย์บอกว่าการเดินทางไปอุทยานราชภัฏครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพอันชอบธรรม กระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยตัดตู้ขบวนที่มีกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยออกนอกขบวนหลักซะเลย
ครับ
เพื่อให้การเดินทางของผู้โดยสารรายอื่นสามารถดำเนินต่อไปได้ และเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นด้วยนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแกนนำรวมถึงนายศิรวิทย์ไปยังห้องประชุมภายในสถานีเพื่อทำความเข้าใจโดยชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยนะฮะตะโกนด่ากันแบบเราปล่อยเสียงไม่ได้อะ
ครับ
เพราะว่าตะโกนด่ากันรุนแรงจริง
เขาด่านักศึกษากันนะครับ
ๆฮะ จากนั้นทหารก็นำกลุ่มแกนนำแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมขึ้นรถบัสทหารไปที่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์กองพลทหารราบที่เก้าสำนักงานพุทธมณฑลเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจกันหน่อยแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันโดยให้ละเว้นการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็การสร้างความขัดแย้งก่อนจะปล่อยตัวเมื่อวานก็เวลาสักประมาณ สองทุ่มสี่สิบนาทีครับคุณเจ้าพญา
ครับ
คราวนี้หลังปล่อยตัวปุ๊บ คุณศิรวิทย์เนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ทันทีเลย ระบุนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเวลา สิบสี่นาฬิกากลุ่มประชาธิปไตยศึกษาจะแถลงข่าวถึงท่าทีต่อไปที่บริเวณลานประติมากรรมหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อีกด้วย
ครับแต่เรื่องนี้ฝั่งทหารก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา